สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีเอาภาพนิ่งนะครับมาทำเป็นวิดีโอ gif กันนะครับผ่านแอปพลิเคชัน VLLO นะ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆเลือกที่คำว่าโครงการใหม่ เป็นการสร้างวิดีโอหรือว่าไฟล์ gif นั่นเองนะครับ ขั้นตอนถัดมาให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเลือกรูปภาพของเรานะครับเพื่อที่จะไปทำไฟล์ gif นะครับไฟล์ gif ก็คือเป็นภาพวิดีโอที่แบบเล่นต่อเนื่องเหมือนภาพสไลด์ต่อเนื่องวนๆๆกันไปนะครับเรื่อยๆนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกรูปภาพของเรานะครับจนกว่าที่เราจะพอใจนั่นเองนะครับเมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆมาแตะที่สัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหม กดปุ่มถัดไปอะไรประมาณนี้แหละก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการแตะตรงนี้เข้าไปนะ แต่เสร็จแล้วนะครับเขาบอกคำเตือนนะครับห้ามลบวิดีโอหรือรูปภาพออกจากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้โปรเจกต์ไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับกดปุ่มตกลงแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยในส่วนถัดมานะครับนั่นก็คือชื่อโปรเจกต์เนาะเพื่อนๆก็สามารถที่จะตั้งชื่อได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเนาะจะได้ไม่ลืมนะครับก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆจำได้นะครับพอใส่ชื่อโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเลือกในส่วนของอัตราส่วนของหน้าจอนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะใช้ในรูปแบบของแบบไหนนะครับแพลตฟอร์มไหนเนาะก็มาเลือกให้มันพอดีกับในส่วนของอัตราหน้าจอที่เราต้องใช้งานนั่นเองเนาะในหมวดของเนื้อหานะครับเราก็มาเลือกด้านล่างได้นะครับว่าจะเลือกพอดีเต็มหรือว่ากลางอะไรพวกเนี้ยก็มาปรับไซส์ตามที่เราต้องการได้เช่นกันนะต่อจากนั้นเพื่อนๆก็มาแตะที่คำว่าสร้างโปรเจกต์ที่อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้เพื่อนๆก็จะได้รูปภาพของเรานะครับตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาปรับได้นะครับจะให้ความยาวกี่วินาทีนะครับปรับลดปรับเพิ่มได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะปรับตำแหน่งของรูปภาพได้นะครับโดยที่เรานะครับไปแตะที่รูปภาพของเรานะครับตรงนี้เราเลื่อนดูก่อนได้นะเพื่อนๆมันสามารถสไลด์เลื่อนได้นะครับขออภัยภาพไม่ชัดด้วยเนาะก็เราก็ไปแตะ ที่รูปภาพที่เราต้องการปรับขนาดของภาพเนาะแล้วก็แตะปุ๊บ โอเคมันจะขึ้นแบบนี้นะเพื่อนๆนะเสร็จแล้วเราก็ทำการซูมหรือว่าขยายรูปภาพของเราได้นะครับเพื่อให้มันพอดีกับโปรเจกต์ของเรานะ นี่เลยนะครับแล้วก็ปรับอัตราส่วนหรือว่าลากไปในตำแหน่งที่เราต้องการให้มันพอดีนั่นเองนะครับ ข้างล่างมีปุ่มเสร็จสิ้นอยู่ตรงนี้นะเราก็แตะ เพื่อที่จะทำการล็อกมันนะครับ แตะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปปรับทุกรูปเลยนะให้มันได้อัตราส่วนแล้วก็ปรับเวลาที่เพื่อนๆต้องการนะครับต้องการกี่วิต้องการกี่ เฟรมก็ปรับตรงนี้ได้นะครับต้องการตัดการต่ออะไรพวกนี้ได้แต่ในคลิปนี้เนี่ยเบื้องต้นการใช้งานของแอป VLLO ผมจะทำเป็นวิดีโอ gif ก็เลยมาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะเมื่อเพื่อนๆปรับแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการส่งออกวิดีโอคือการ render เนาะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำการแตะด้านบนตรงนี้นะ ขั้นตอนถัดมานะครับเราไม่ได้ส่งออกเป็นวิดีโอนะเราจะเป็นไฟล์ GIF นะครับเป็นภาพหมุนวนนะครับเป็นวิดีโอหมุนวนเรื่อยๆนะครับแตะที่ GIF ตรงนี้นะเสร็จแล้วเราก็มาแตะที่คำว่าส่งออกไฟล์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ต่อจากนั้นก็จะใช้เวลา render ไม่นานนะครับผม โอเคนะครับ render เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไฟล์วิดีโอ GIF ประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับลองไปใช้งานกันดูนะครับ